สวัสดียมด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่เกม Minecraft นะครับก็อยู่กับ Minecraft สอนสร้างบ้านกันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนสร้างบ้านหลังนี้เลยนะครับ เป็นบ้าน แนวเอาชีวิตรอด2ชั้นนะครับ หลังเล็กๆนะ ก็สำหรับคนที่ ขี้เกียจสร้างบ้านหลังใหญ่นะครับ ก็แนะนำบ้านหลังนี้เลยนะ หลังเล็กน่ารัก อันนี้ในตัวบ้านนะ โอเคในตัวบ้านก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็ด้านบนนะครับผม ด้านบนนี่ก็จะเป็นห้องนอนห้องเก็บของก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่พวกคุณมึงเลยนะจ๊ะ แล้วแต่จะทำกันนะครับ ก็มีสองหลังก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับอัดแล้วอัดอีก อ่ะ ก็มาเริ่มสร้างกันเลย ขั้นตอนแรกเราก็วางไปก่อนบล็อกหินไปก่อนนะครับ1 2 3 4 5นะจากนั้นเราก็วางยาวไปอีก10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคประมาณนี้ จากนั้นเราก็วางปิดไปเลยนะ จากนั้นเราก็มาปูพื้นนะครับพื้นนี่ก็บล็อกหิน อันเดิมนี่แหละครับ นะ วางไปเลย วางไปเลยนะจ๊ะเมื่อเราปูพื้นเสร็จนะครับเราก็มาเริ่มทำตัวบ้านกันต่อเลยนะตัวบ้านเราก็ใช้เป็นไม้โอ๊กนะครับวางขึ้นมา3บล็อกตรงนี้เราก็เว้นไป4นะ วางขึ้นมา3นะครับผม เว้นไป4แบบนี้ โอเค จากนั้นเราก็มาวาง ตัวบ้านมาทำตัวบ้านต่อนะก็ใช้เป็นไม้โอ๊กแปรรูปอันนี้ ก็บ้านหลังเล็กนะครับหลังเล็กหลังน้อยหลังกระจิบกระจอย แต่ว่าสร้างง่ายมากนะ แม่หลังเล็กมึงจะให้สร้างยาก ไม่ได้ดิหลังเล็กต้องสร้างง่ายๆ นะก็สำหรับคนที่ ไปเล่นเอาชีวิตรอดแล้ว ขี้เกียจสร้างบ้านนะครับก็แนะนำเลยครับ แนะนำหลังนี้เลยนะ เอาไปสร้างกันได้เลย โอเค จากนั้นเราก็มาปูพื้นนะครับพื้นนี่เราก็ ใช้เป็น บล็อกไม้โอ๊กนี่แหละครับ นะ ไม้โอ๊กแปรรูป โอเค ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาเริ่มทำชั้น2นะแล้วก็วางไม้โอ๊กต่อขึ้นมาอีก4บล็อกนะครับ เดี๋ยวสิกูชอบวางผิดแบบเนี้ยกูเกลียดมากเกลียดตรงที่ตัวเองชอบวางผิด นะ โอเคจากนั้นเราก็ วางขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวด้านหลังมันไม่มีอันนี้นี่หว่าด้านหลังไม่มีหน้าต่างนะครับกูลืมไง ลืมอีกแล้วนะ ด้านหลังไม่มีหน้าต่าง โอเคแล้วก็หน้าต่างแล้วก็เว้นเอาไว้แค่นี้พอ นะครับ โอเค ฮะประมาณนี้เลยนะจากนั้นเราก็มาเริ่มทำ ในส่วนของหลังคาต่อเลยนะครับเดี๋ยวนะตรงนี้ไม่ต้องปิดไม่ใช่หรอ ไม่ต้องปิดหรอก เดี๋ยวยังไงเราก็ต้องเข้าไปเก็บรายละเอียดด้านในอยู่ดีนะครับ อันนี้เราปิดไปก่อนก็ได้เราจะได้วางง่ายๆไง เดี๋ยวมา ทำโครงมันให้แล้วเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยไปวางหลังคาทีหลังนะครับทำโครงมันก่อน นะ ทำไปทีให้มันเสร็จทีละอย่าง ทีละขั้นตอน บัดเดอ เราก็มาเริ่มทำหลังคานะครับทีนี้ เราก็วางขอบๆมันไปก่อนนะครับขอบๆก็เป็น ไม้สนนะทุกคน เราใช้ขอบๆเป็นไม้สน ตรงกลางจะได้เป็นไม้โอ๊ก ให้มันตัดสีกันไง ให้มันตัดสีกันนะครับมันจะได้ ดูสวยขึ้น มันจะได้ดูสวยสง่าราศีสวยและมีสง่าราศี โอเคนะ ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวตรงเราค่อยมาวางตรงกลางทีหลังก็ได้ เราก็วางยาวมาด้านหลังตรงนี้แล้วก็มาทำหลังคาจั่วด้านหลังตรงนี้อีกนะ โอเคประมาณนี้ ด้านหน้าตรงนี้เราก็ใส่เป็น สแลบนะครับผมใส่เป็นสแลบเข้าไปนะและตรงกลางตรงนี้เราก็ใส่เป็นบันไดไม้โอ๊ก มันจะได้ ดูสวยขึ้นนะทุกคนถ้าเราใส่เป็นไม้โอ๊กตรงกลางขอบๆเป็นไม้สนนะ โอเคประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวด้านบนยังหัวโล้นอยู่ยังไม่เสร็จ เราก็ทำเหมือนด้านล่างเลยครับ หลังคาเนี่ย ก็เหมือนกันนะครับเป็น หลังคาทรงจั่วธรรมดาอีกแล้ว แม่สร้างง่ายๆบ้านที่กูสอนสร้างทุกหลังเนี่ยบอกเลยนะครับว่าง่ายทุกหลัง ไม่มีคำว่ายากนะครับ ประมาณนี้ โอเคตรงกลางแล้วก็ใส่เป็น ไม้โอ๊กเข้าไป แล้วก็ใส่สแลบด้านบนแบบนี้ นะครับเดี๋ยว ใส่เป็นสแลบไม้โอ๊กประมาณนี้เลยนะครับก็ หลังคาก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว เหลือปิดตรงนี้ด้านหลังด้วย โอเค เคประมาณนี้เลยนะตัวบ้านก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาตกแต่ง มาเก็บรายละเอียดสิไม่ใช่ตกแต่ง ตรงนี้เป็นบันไดทางขึ้นนะ ฮะการเก็บรายละเอียดก็ปิดตรงกลางไปตรงนี้ ตรงนี้ก็ทุบออกสองข้างนะครับ แล้วก็ใส่เป็นบันไดไม้โอ๊ก คว่ำเข้าไปแบบนี้กลับหัวแม่คว่ำกันเลยทีเดียวเชียวกลับหัวจะดีกว่านะครับแม่ใช้คำว่ากลับหัวเธอ ไม่ต้องเรียกว่าคว่ำหรอก เดี๋ยวนะ กูทุบออกมาตรงนี้ก็แล้วกัน ง่ายดี ยิบหายแม่ มักง่าย มักง่ายจริงๆนะกูเนี่ย โอเคเราก็มาต่อมานะครับเราก็มาใส่เป็น กระจกบล็อก แบบใสแบบนี้ใส่เข้าไป ตรงช่องหน้าต่างเนี่ย ด้านนู้นน่าจะใส่แล้วนะต่อมานะครับเราก็ใช้เป็น สแลบดอไม้โอ๊ก ปิดเข้าไปแบบนี้เป็นการตกแต่งสักเล็กน้อย เพื่อให้มันดูมี รายละเอียดมีความสวยงามเพิ่มขึ้นนะครับใส่แล้วมันจะดูสวยขึ้น โอเค ถ้าไม่ขี้เกียจใส่ก็ใส่ไปเถอะครับ มันจะดูสวยขึ้นนั่นเอง นะ โอเค ประมาณนี้ ฮะ โอเค นะครับก็เดี๋ยว ขอไปเตรียมของก่อนนะ โอเคครับทุกคนก็ผมก็ได้ไปเตรียมของมาแล้วนะ ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้ามาในตัวบ้านเพื่อที่จะวาง บันไดก่อน เป็นบันไดลิงแบบตายแบบนี้นะครับ โอเคต่อมาก็ใส่ประตูเข้าไป ต่อมา เราจะใช้เป็นรั้วไม้โอ๊กนะ อันนี้เรากั้นไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาทำแปลงผักทีหลัง ตรงนี้เราทุบไปเลยดีกว่า ประมาณนี้ โอเคทางเดินมันน่าจะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เว้นไป2โอเคแล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับ รู้สึกว่าตะวันกำลังจะตกดินฮะ ก็ต่อมานะครับเดี๋ยว เราจะ ใส่ไม้เป็นมันเป็นรั้วนะครับแม่กว่าจะพูดได้แต่ละคำแม่มึงกว่าจะพูดได้แต่ละคำแต่ละอย่างเนาะ ยิบหาย แบบนึกยากมากนะครับ กว่าจะคิดได้นะ อันนี้เราใส่เพื่อความสวยงามนะครับรั้วเนี่ย ก็เพื่อความสวยงามเดี๋ยวนะ กูยังไม่ได้ใส่ด้านหลังใช่ไหม นี่ไงกูว่าแล้วแม่กูว่าแล้วกูลืมอะไรนะครับ กูต้องลืมจนได้แม่ไม่มีคลิปไหนเลยใช่ไหมที่กูจะไม่ลืมเนี่ย นี่เราต่อมาอีก4นะ1 2 2 3 4โอเค อันนี้ก็จะเป็นคอกสัตว์ เป็นคอกสัตว์แล้วแต่จะเลี้ยงอะไรครับแล้วแต่พวกมึงจะจับมาเลี้ยงนะ หมูก็ได้วัวก็ได้ไก่ก็ได้แพะแกะก็ได้แกะนี่แหละไม่ต้องแพะหรอกโอเคเราก็ใส่ตามเสาไปแบบนี้นะครับ ตรงนี้ด้วยใช่ไหม ประมาณนี้ ก็จะเปลืองรั้วนิดหนึ่งนะ ที่จริงไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ มันเปลืองไม้นะ โอเคแหม่คนเดี๋ยวจะบอกคนยิ่งแต่ขี้เกียจตัดไม้อยู่ เล่นเอาชีวิตรอดไม้นี่เป็นอะไรที่ขี้เกียจตัดนะครับ เล่นกับเพื่อน เวลาเล่นกับเพื่อนนะครับแต่ก่อนผมชอบเล่น เคยเล่นเอาชีวิตรอดกับเพื่อนนะ ก็จะแบบ เกี่ยงกับเพื่อนไงมึงไปตัดไม้สิมึงไปตัดไม้เดี๋ยวนี้นะ กูไปทำนู่นทำนี่มาแล้วมึงก็ไปตัดไม้สิอะไรอย่างเงี้ย ขี้เกียจตัดมากนะครับ ไม้ใน Minecraft เนี่ยเป็นอะไรที่โคตรจะขี้เกียจ โอเคอันนี้ก็เป็นเสาค้ำนะ เสาค้ำหลังคาอันนี้ก็เป็นหลังคาให้สัตว์ของเรานะครับแม่ไม่ได้เดี๋ยวจะตากฝนเป็นหวัด นะ ต้องมีหลังคาให้ด้วย โอเคต่อมาเราก็มาทำในส่วนของทางเดินก่อน ทางเดินจาก แปลงผักมาหาหน้าบ้านแล้วก็ไปหา สวนสัตว์ถุยสัตว์แม่ขนาดแค่นี้มึงจะเรียกว่าสวน คอกสัตว์ก็พอแล้วนะครับ คอกหมูคอกหมาของเรานะ โอเคแล้วก็ใส่เป็นประตูรั้วเข้าไป ประมาณนี้ จากนั้นเดี๋ยวขอไปเตรียมของมาทำอันนี้ก่อน โอเคครับผมก็ได้ไปเตรียมของมาแล้วนะก็มีแค่นี้แหละครับ มีอุปกรณ์ในการทำสวนนะ ก็เราจะปลูกผักนะครับ บ้านเอาชีวิตรอดก็ไม่มีอะไรนะครับผมแปลงผักก็หลักๆก็จะเป็นข้าวนี่แหละครับ คือมันหาได้ง่ายๆไงไปหาทุบหญ้าก็ได้ข้าวมาแล้วไม่เข้าใจนะครับ ไปหาทุบหญ้าแต่มึงได้เมล็ดข้าวไงครับ วิเศษสุดๆ โอเคแล้วก็มาปลูกข้าวครับทีนี้ เป็นการตกแต่งนั่นเองแม่ที่จริงกูทำแต่แปลงข้าวไม่ต้องปลูกก็ได้มั้ง ไม่ได้เราต้องทำให้มันครบจบเรียบร้อยนะ โอเคจากนั้นเดี๋ยว เราก็ใส่ปุ๋ยข้าวนะครับให้มันเจริญงอกงามเจริญเติบโตให้เรียบร้อย ข้าวก็โตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมานะเราก็มา วางสัตว์คอกนี้ก็เลี้ยงวัวสัก2ตัวนะครับตรงนี้ก็ หมูสัก2ตัวนะ เดี๋ยวเอามันเป็นหมูน้อยเอาช่างมัน โอเค เดี๋ยวนะเราต้องปลูกหญ้าให้เอาไว้ให้หมูให้วัวกินด้วยนะ ช่างมันทำตกแต่งนะครับ ด้านหน้าก็ใส่หญ้าเข้าไปด้วย ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว อะไรเนี่ยม้า ตัวบักอีก เดี๋ยว บ้านของเราก็เสร็จเป็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณนี้เลยนะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับผมด้วยนะครับก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว อ่ะหมาอะไรเนี่ยมึงอะไรเนี่ยโอ้โห